สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวน้องหมาแกะกล่องตัวใหม่นะจ๊ะ เอ้นั่นพี่ช้างไปยืนบนกล่องน้องหมาแล้วยังไงเนี่ย ต้องลงมาเลย elephant ช้าง elephant ช้าง ช้างตัวนี้เดินอย่างเดียว ไม่มีเสียงเพลงอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า มาแกะเลยจ้า ตัวนี้สีฟ้า นี่สีฟ้าเป็นแบบนี้นะจ๊ะ และมีสีเหลือง เราจะได้ตัวไหนกันนะ มาดูเลย โอ้โห ได้สีเหลืองแน่นอนไม่มีผิดจ้า สีเหลือง yellow น้องจะเห่าแบบนี้นะ แล้วก็กระโดดกระโดดเดินแบบนี้จ้า กระดิกหูด้วย โอเค น้องหมาไปพักก่อนจ้า dinosaur ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เขาไปกินพืชนะจ๊ะ Lion สิงโต Lion สิงโต เดินช้าพอกันเลย และนี่ต่อมา Cow วัว เอ้า แม่วัวเราถึงกับหมดแรงกันเลยทีเดียว Buffalo ควาย ควายจะชนม้าแล้ว Buffalo ควาย โอ้โห เข้าป่า เข้าป่า และตัวสุดท้าย horse ม้า horse ม้า โอเค บ๊ายบาย